สวัสดีครับผม โน๊ต บี พี และวันนี้อยู่กับเกม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบ และวันนี้ผมจะมาบินเครื่องบิน ผมไปเจอ mod ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดตัวเครื่องบินเนี่ยไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะ แล้วก็ก็ไปวางในโฟลเดอร์ Community ถ้าใครหาไม่เจอให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมสอนวิธีลงลายเครื่องบินน่ะ เอาไปไว้ในโฟลเดอร์นั้นแหละ ไว้โฟลเดอร์เดียวกันเลย ไฟล์ไม่ใหญ่ ยี่สิบ กว่าเมกเอง ไฟล์เนี่ย เครื่องบินของจริงมันต้องแบบนี้เนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าเครื่องบิน อันเนี้ยมันเรียกว่าลำเครื่องบิน Flying Engine ไม่ได้บอกจำกัดความสูงที่บินได้สูงสุดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ดีๆมันก็ไหลอ่ะ นี่ <laughs> อ่าเหมือน ยู เอฟ โอ เหมือนตัวอะไรสักอย่าง มันเร่งเครื่องยังไงอ่ะ อันนี้คือมุมมองในในคอกพิทนะ อันนี้คือมุมมองนอกตัวเครื่องอะ แล้วฉันจะเหาะขึ้นยังไงอะ อ่า ผมตั้งปุ่ม เอฟ สาม เป็นเร่งเครื่อง ได้ยินเสียงไหม มันเป็นเสียงใบพัดของเครื่องบิน โพพิลเลอร์อะ เครื่องบินใบพัดอะ มันไม่ใช่เสียงเครื่อง engine อะ แล้วเลี้ยวยังไงนะ กดศูนย์ เลี้ยวเหมือนเครื่องบินปกติที่เราตั้งไว้เลย แล้วเชิดหน้าขึ้นก็กดเลขสองใช่ไหม อ่า เก็บล้อไหม มีล้อให้เก็บไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนความเร็วจะไม่พอ เร่งขึ้นอีก สังเอ้ย กดตัว G เก็บล้อ นี่ ทำไมมัน แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ามันเอียงไปทางไหนอ่ะ ตอนนี้ปีกเอียงแล้วเนี่ย อ่ะ อ๋อ โอเค กดเลขห้า กดเลขห้าตั้งลำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสูงไป รู้สึกเวียนหัว ไม่ไหว เล่นไม่ได้ เวียนหัว เราไม่รู้ว่าปีกมันอยู่ตรงไหนไง มันก็ตั้งลำยากอ่ะ มันตั้ง ตั้งลำไม่ตรงยาก อันนี้มันเลี้ยวไป มันเลี้ยวไปเรื่อยๆเลยเนี่ย ล่วงแล้วเนี่ย ล่วงแล้ว ผมอยากจะรู้ว่ามันบินสูงได้แค่ไหนอ่ะ มันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ มันเชิดหน้าแต่มันไม่ขึ้นนะตอนเนี้ย ความสูงดูตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง altitude มุมจอขวาล่าง อันนี้คือความสูง ตอนนี้อยู่ที่ประมาณกำลังจะไปที่ สามพัน ฟิต สองเก้าเก้าเก้า มันก็ขึ้นอยู่นะ แต่ทำไมมันดูเหมือนเท่าเดิมอ่ะ ผมจะไม่เลี้ยวไปไหนแล้วนะ เพราะว่ามันตั้งลำยากมาก แฟลป มีแฟลปด้วย เอ ที ซี ถามเรา ถามว่าเราได้ยินไหม อ่ะ ได้ยิน ก็ได้
Chiang Mai Tower Engineer six four four eight frequency change.
ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปทางเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่ใช่สิ ตะวันเหนือเฉียงออก <laughs> ไปทางเหนือเฉียงไปทางตะวันออกนิดนึง อันนี้ อันนี้แยกดอนแก้ว แยกทางลอดดอนแก้ว กองพันสัตว์ต่าง ผมจำโค้งนี่ได้ อันนี้ถนนเลียบคันคลอง เจ็ดร้อยปีอะ ป่าแหว่งอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่เป็นบ้านพักที่มีคดีกันอะ ที่เป็นข่าวอะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ความสูงก็ หกพัน แล้วนะ จะ เจ็ดพัน แล้วเนี่ย มันก็ยังไต่ขึ้นเรื่อยๆ แต่มันไต่ขึ้นได้ช้า เชิดหน้าขึ้นอีกนิด อีกนิด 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 เฮ้ย มันจะสตอแล้วเนี่ย เยอะไป มันร่วงอ่ะ มันร่วงอ่ะ มันตกอ่ะ มันตกอ่ะ กดขึ้นไป เงียน เงียนขึ้นไป ความเร็วอยู่ที่ หกสิบเองเหรอ ห้าสิบหก เดี๋ยวนะ มันเลี้ยวอ่ะ อยู่ดีๆก็เลี้ยวเอง เปาะย่าง จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ